เป็นเกาต์ไม่กินไก่นะครับ แต่กินไก่ก็ไม่ได้เป็นเกาต์ ก็การเลี้ยงสัตว์เพื่อเป็นอาหารยังคงเป็นวิถีชีวิตของคนแถวนี้ และถ้าใครอยากจะมาสัมผัสวิถีชีวิตแบบนี้เราก็สามารถมาในรูปแบบของนักท่องเที่ยวได้ ไอเดียเที่ยวหลักร้อยของผมวันนี้จะพาไปเที่ยวดอยฤดูร้อนกัน ที่นี่ชื่อว่าแคมป์ผู้เฒ่านะครับ อยู่ดอยผาฮี้จังหวัดเชียงราย เปิดต่อม adventure ที่ถนนหนทางที่รถธรรมดาบางคันเนี่ยอาจจะเข้าไม่ได้ หรือว่าเราเนี่ยสามารถเอารถไปจอดไว้ที่กลางหมู่บ้านแล้วให้เขามารับได้
นี่นะครับ ยันไว้แล้วยันไว้แล้ว ยันไว้แล้ว นี่ดูลักษณะ เอาตีนยัน
มาลงล่าเดี๋ยว โอ้ยต้องดูแลอย่างดี
ดูนะ
เอาหญ้าออกไอ้
ก็จะมี welcome drink หลายอย่างให้เราได้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรหรือว่าผลไม้ที่หาได้ในชุมชน ไก่กระบอกไม้ไผ่ก็เป็นอีกหนึ่งในเมนู signature ของที่นี่นะ ไปดูกันว่าเขาจะทำยังไง
啊，你们个就希望啊不？嗯，啊，你们个就希望啊嘛？我啦我啦，我这个在打了。
เครื่องเทศที่จะเอามาประกอบอาหารผสมกับไก่เนี่ยไม่ได้ซื้อเลยนะ เด็ดเอาแถวๆนั้นเลย ผืนดินผืนป่าบริเวณนั้นเนี่ยไม่ว่าจะหันไปทางไหนนะก็สามารถเก็บเป็นของกินได้หมดเลย ผมรู้สึกถึงคำคำหนึ่งนะครับ ก็คือคำว่าความมั่นคงทางอาหาร ถ้าเรานึกภาพไม่ออกนะครับว่าความมั่นคงทางอาหารคืออะไรเนี่ยอยากจะให้ลองจินตนาการย้อนไปในช่วงโควิดที่ผ่านมา ตอนนั้นผมจำได้ว่าบางคนเนี่ยไม่มีแม้แต่อาหารกินเลยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องพึ่งพาห่วงโซ่อุปทานจากนายทุนทั้งหมด แต่ที่นี่ไม่ค่อยได้รับผลกระทบอะไรนะครับ เพราะเขาใช้ระบบนิเวศของตัวเองและพึ่งพาผืนป่า
วางไว้ก่อน
เย้ เสร็จแล้ว
ก็ใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับ ไก่กระบอกไม้ไผ่ของเราเนี่ยก็เริ่มดูน่ากินละ จากเมื่อกี้ที่ดูน่าสงสาร ระหว่างรอไก่สุกเนี่ยก็เตรียมเมนูถัดไปกันดีกว่า ซึ่งจะเป็นอะไรนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปในสวนก่อนว่ามีอะไรกินบ้าง ความเจ๋งก็คือว่าพืชที่ปลูกรอบที่พักเนี่ยมันสามารถเด็ดกินได้หมดเลย แต่ว่าผมรู้จักแค่พริกนะครับ ผมก็เลยขอเด็ดแค่พริกมาแล้วกัน
อืม
นี่และที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นผิวหนังของหมูนะครับ เออหรือว่าจะเรียกว่าหนังหมูก็ได้ครับ เอาเป็นหนังแล้วกันนะ เป็นหนังหมูบางๆเนี่ยที่เอาไปย่างจนกรอบ
ลองดู
กรอบเฉย
อืม แล้ว basic ที่จะต้องมีในทุกๆปาร์ตี้นะครับนั่นก็คือหมูย่าง แต่ว่าหมูย่างที่เนี่ยเอาเขาเอาพริกมาหมักแล้วก็ไปย่าง ผมคิดว่ามันเป็นไม่ใช่พริกอ่ะ มันเป็นหม่าล่ามากกว่า มันออกทรงหม่าล่าแหละ
เร็วเร็วร้อนร้อน
เมนูต่อไปเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นผลของไซโยเต้นะครับ ซึ่งไซโยเต้เนี่ยเป็นผักที่คนดอยชอบกินมาก
อืม
มีให้เห็นทั่วไปในสวนเลยนะครับ แล้วเขาก็บอกว่ามันเอาไปทำได้หลายอย่างมาก
ชู
หน้าตาก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ มันคล้ายๆเอามะละกอมาผัดใส่ไข่ ส่วนเรื่องของรสชาตินะครับ เดี๋ยวให้น้องสาวชิมดู
กรอกใส่ปาก อืม
ชิมนะ
อ้าว เอาเข้าไป น่า
อันนี้เป็นเด็กดอยปลอมตัวมาอยู่เลย
ต่อไปจะถึงเวลาไฮไลท์ของเราแล้วนะครับ นั่นก็คือไก่กระบอกไม้ไผ่ นี่ แล้วจังหวะนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าหอมมาก
อืมหอมมาก อืมเหลือติ้น
ก๊อกก๊อกก๊อกอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
สาเหตุที่ทำให้มันหอมและดูน่ากินแบบนี้ เขาบอกว่ามันเป็นเพราะปฏิกิริยาเมตาบอลิซึมอัลกอริทึมแลคโตบาซิลลัสอะไรบางอย่างของกระบอกไม้ไผ่นี้
เกทับอะดึงพระจันทร์อะ
ไม่ไกลไปเหรอ โอเค แล้วพี่ขอฉีก
ว้า ว
ขาก่อนนะ
เอ้า
ไก่เหนียวจริง
โอ
โอ้เค
ขี้แตก
ฉากนี้อาจจะ โอเค นี่ก็ได้ ใหญ่มาก
โอ้ อืมเหมาะกับไก่เหรอ